สำนักงานปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมก็เป็นศูนย์กลางของกระทรวงอุตสาหกรรมในการดำเนินงานเรื่องเกี่ยวกับ My S1 ก็คือกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นหนึ่งเดียว ทุกหน่วยงานจะมีระบบ Digital ที่สัมพันธ์มาที่สำนักงานปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม โดยมีระบบกลางทะเบียนกลางที่เรียกว่า iIndustry ครับซึ่งระบบนี้เองก็จะทำให้ทุก Record ทุกเรื่องที่เกี่ยวกับการดำเนินงานของผู้ประกอบการ ไม่ว่าจะผ่านกรมใดผ่านกฎหมายฉบับใดเนี่ยเข้ามารวมศูนย์อยู่ที่นี่ ทุกกรมก็จะเห็นข้อมูลของกรมข้างๆ แล้วก็จะทำให้ทุกครั้งที่เราพิจารณาเรื่องใดก็ตามนะครับ จะทำให้สามารถแม่นยำ นอกจากนี้ก็มีเรื่องของการให้บริการประชาชน ในเรื่องของการร้องเรียนต่างๆนะครับ ซึ่งการร้องเรียนเองเนี่ยปัจจุบันก็เป็นระบบที่เรียกว่าแจ้งอุด ซึ่งก็จะผ่านระบบของ Traffy Fondue ซึ่งทุกครั้งที่ถ้ามันมีคำร้องเรียนเข้ามาเนี่ยก็จะถูกส่งทันทีไปที่จังหวัดที่รับผิดชอบ แล้วก็หน่วยงานที่รับผิดชอบ ซึ่งที่ผ่านมาเราสามารถ respond การร้องเรียนได้ภายในประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ ส่วนการตอบโจทย์จบทั้งหมดก็อยู่ประมาณ 15 วันโดยค่าเฉลี่ย ซึ่งอันนี้ก็เป็นระบบที่เราดูแลประชาชนข้างหลังบ้านสำหรับความภาคภูมิใจในเรื่องที่ได้รับรางวัลอันนี้นะครับ ตัวผู้รับก็ภูมิใจ แล้วก็จริงๆทีมงานทั้งหมดก็ภูมิใจกันทุกคน สิ่งที่เราทำมาในช่วงประมาณ 10 ปีเนี่ยก็ทำให้เห็นผลว่าตอนนี้เราก็สามารถเป็นหน่วยงานที่มีความเป็น Digital ของ Government นี่อันดับหนึ่งในปีนี้ครับ ก็ต้องภูมิใจมากๆ และต้องขอบคุณทีมงานครับ